สีปากที่สักวันนี้นะคะ สีก็วันแรกนะคะ สีก็จะค่อยๆเข้มขึ้น ประมาณ สาม วันนะคะ สีก็จะผลักออกมา สีจะเข้มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ประมาณ สี่วันห้าวัน สีก็จะค่อยๆหลุดลอกออกนะคะ หลังจากสักนะคะ พอสักปากไปนะคะ สีหลุดลอกออกไปนะคะ ปากก็จะ ค่อยๆปรับสภาพนะคะ สีก็จะค่อยๆผลักออกมานะคะ เป็นธรรมชาตินะคะ ถ้าบางคนถ้าสักย้ำนะคะ ครั้งที่สองครั้งที่สามนะคะ สีก็จะเข้มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ตามตามการที่แบบว่าเราสักเน้นมากขนาดไหนก็สีก็จะเข้มมากนะคะ บางบางทีก็จะเหมือนสีลิปสติกเหมือนทาครั้งเอ่อสักครั้งที่สามครั้งที่สี่อะค่ะ ก็จะเหมือนเข้มเหมือนเราทาลิปสติกเลยนะคะ นอนก็สวย ตื่นก็สวยนะคะ ปากเราก็จะเหมือนเราทาลิปสติกตลอดเวลา แล้วก็สวยตลอดเวลานะคะ ก็ปาก ปากมีสีสันสดใสก็จะช่วยดึงดูดสิ่งดีๆ โอกาสดีๆ ดึงดูดโชคลาภเงินทอง ดึงดูด เสน่ห์นะคะ ต่อเพศตรงข้ามด้วย แล้วก็ดึงดูด สิ่งดีๆนะคะ แล้วก็ใครเห็นก็รักก็เมตตานะคะ ปากสวยนะคะ ก็ช่วยดึงดูด ทรัพย์สินเงินทอง โอกาสต่างๆจะเข้ามาหาเราหลายช่องทางนะคะ ช่วยเสริมโงเ่เฮงเสริมบุคลิกด้วยนะคะ ถ้าปากเรา สีสดใสนะคะ ถ้าใครสนใจที่จะสักปากนะคะ แก้ปากดำคล้ำนะคะ ก็นัดและจองคิวงานได้นะคะ รับสักปากนะคะ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ สนใจก็นัดและจองคิวงานได้เลยค่ะ ยินดีให้บริการนะคะ ขอบคุณค่ะ